นี่คือตัดมาจากกะลาตาเดียวแล้วทำเป็นพระราหูลงอักขระให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย จะช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆพร้อมกับบูชาพระราหูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้พบกับทางบ้านมนตานะครับ อันนี้ เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง ตอนนี้เราเราก็จะทราบว่าพระราหูเนี่ยมีการย้ายเรือนนะครับ แล้วก็การบูชาพระราหูเนี่ย เป็นการที่จะทำให้สิ่งร้ายกลับกลายเป็นดีได้ครับ การที่พระราหูย้ายเรือนเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าส่งผล นะครับ กับสายมูอย่างพวกเราเนี่ยไม่มากก็น้อย แล้วถามว่าเอ๊ะเราต้องทำยังไงในการ บูชาของพระราหูเนี่ย มันก็จะมีอันเนี่ยเขาเรียกกะลาตาเดียวนะฮะ กะลาตาเดียวเนี่ยถามว่า มีที่มาที่ไปยังไงกะลาปกติเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามรูแต่ว่ากะลาเนี่ยจะมีถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะมีเพียงแค่รูเดียว นะครับ เขา เขาจะเชื่อว่ากะลากะลาตาเดียวเขาจะเรียกกะลากะลาตาเดียวเนี่ย จะป้องกันในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยมนต์ดำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอวิชชาต่างๆเนี่ย เอ่อเข้ามา แล้วกะลาตาเดียวเนี่ยถ้าเราแกะเป็นพระราหูแล้วเนี่ย จะทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการบูชาพระราหูโดยตรง กะลาตาเดียวเนี่ยสามารถที่จะนำมาตัดเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็มาทำเป็นในเรื่องของ ลักษณะแบบนี้ ได้ นะครับ นี่คือตัดมาจากกะลาตาเดียวแล้วทำเป็นพระราหูลงอักขระให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย จะช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆพร้อมกับบูชาพระราหูได้เลยนะครับ หรือบางคนที่เขามีกะลาตาเดียวแล้วเป็นสีเผือกอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาทำ เป็นรูปแบบของพระราหูแล้วเลี่ยมใส่กรอบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นกะลากะลากะลาตาเดียว แล้วก็ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ลงอักขระเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ พระราหูย้ายเรือน ถ้าเรามีการบูชา มีการเตรียมตัวที่ดีเนี่ย ผมเชื่อว่าเราก็ จะหมดปัญหานะครับ หรือความกังวลในเรื่องที่จะมีผลผลกระทบกับ ชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้วิจารณญาณในการบูชา แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมแนะนำกระดาษตาเดียวนะครับ ในการที่ เสริมนะครับ หรือป้องกันในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการบูชาพระราหูทำให้ชีวิตในปี สองห้าหกเจ็ด เราเนี่ยจะมีแต่สิ่งที่ดีๆขึ้นไปตลอดไปครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ